ด่วนคลังเตือนครั้งสุดท้าย บัตรคนจนใหม่ 2566 ทำสิ่งนี้ไม่ทันวันที่ 26 มีนาคม 2566 วันที่ 1 เมษายนนี้อดรับเงิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กระทรวงการคลังออกมาเตือนว่า ผู้ผ่านเกณฑ์จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตน และผลการยืนยันตัวตนต้องแสดงสถานะว่า ผ่านการยืนยันตัวตน ภายในวันที่ 26 มีนาคม 2566 เพื่อให้สามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 ทั้งนี้ในการยืนยันตัวตนผู้ผ่านเกณฑ์จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์ สมาร์ทการ์ด และต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ เนื่องจากการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ล่วงหน้า จะทำให้ผู้ได้รับสิทธิโครงการสะดวกในการรับสิทธิสวัสดิการ หากภาครัฐมีการให้สวัสดิการเป็นเงินโอนเข้าบัญชีในอนาคต โดยในเดือนมีนาคม 2566 ผู้ผ่านเกณฑ์สามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกส.ได้ทุกวันรวมวันเสาร์อาทิตย์ โดยสาขาทั่วไปตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และสาขาในห้างสรรพสินค้าตั้งแต่เวลา 11.00 ถึง 16.00 น.ทั้งนี้ผู้ผ่านเกณฑ์ที่ไม่ได้ดำเนินการยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 มีนาคม 2566 ยังคงสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารทั้ง 3 แห่งข้างต้น ตามวันเวลาที่หน่วยงานกำหนด แต่จะสามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ตามวันที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยรายละเอียดช่วงเวลาการยืนยันตัวตนและวันที่เริ่มใช้สิทธิ ดังนี้ 1. ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 26 เมษายน 2566 เริ่มใช้สิทธิวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ได้รับสิทธิย้อนหลังได้ไม่เกิน 3 เดือนนับจากเดือนแรกที่เริ่มใช้สิทธิได้ สิทธิย้อนหลังจะให้เฉพาะวงเงินการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ร้านธงฟ้า เท่านั้น 2. ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ 27 เมษายนถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 เริ่มใช้สิทธิวันที่ 1 มิถุนายน 2566 3. ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ 27 พฤษภาคมถึงวันที่ 26 มิถุนายน 2566 เริ่มใช้สิทธิวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 และ 4. ผู้ที่ยืนยันตัวตนวันที่ 27 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป เริ่มใช้สิทธิวันที่ 1 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไป และจะไม่ได้รับสิทธิย้อนหลังโดยจะได้รับสิทธิเฉพาะเดือนที่กระทรวงการคลังดำเนินการตั้งวงเงินให้เท่านั้น สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ